สวัสดี พี่น้องครับ ท่านผู้ชม รับชมกันอีกคลิปหนึ่งนะครับ ช่องดั้มซิ่งซุปเปอร์ยาวครับ วันที่สามครับสำหรับบ่อนี้นะครับ วันที่หนึ่งครึ่งวันนะครับ ช่วงช่วงบ่ายครับทำช่วงบ่าย วันที่สองเต็มวัน วันนี้ก็ น่าจะอีกสัก สองสามชั่วโมงนะครับ ก็จะจบครับ อืม ก็น่าจะพอดีกับน้ำมันครับ น้ำมัน สามร้อยลิตรนะครับ ที่เติมไป น่าจะจบพอดีครับ บ่อนี้ครับ นี่ ว่าน้ำมัน ผมดูเหลืออยู่ เหลือกี่เปอร์เซ็นต์วะ เดี๋ยวเบิ่งก่อนพี่น้อง น้ำมันเหลืออยู่ โอ้ เหลืออยู่ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ น้ำมันเหลือยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ครับ ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ก็ประมาณ สามชั่วโมง ได้อยู่ครับสามชั่วโมง บ่แล้วก็บ่เหลือหลายครับ ไม่เสร็จก็ไม่เหลือเยอะครับ บ่อนี้ สองพันหนึ่งร้อย คิวครับ อืมสารวัตรตักน้ำขึ้นไปเลยครับ น้ำแตกครับบ่อนี้ ดิน มันดูยากครับทางนี้นี่ เบิ่งยากครับ ดินทรายเหรอข้างใต้เป็น ส่วนมากมันเป็นหลุมเป็นห้องห้วยเนาะพี่น้องเนาะมันก็สิเป็นน้ำดินที่ ทรายที่น้ำไหลมาครับ บ่อนี้สิบแปดครับ กว้างสิบแปดยาว ห้าสิบเอ็ดครับ สิบแปดคูณห้าสิบเอ็ดเมตรนะครับ ฝีมือ พัฒนาขึ้นอย่างต่อเนื่องครับท่านสารวัตร ตำนานผู้พันขับแบ็คโฮครับ อืม ผู้พันขับแมคโครครับผู้พันอะไร พันยาสูบครับพี่น้อง <laughs> พันยาสูบด้วยครับ อันตรายเข้ามาใกล้ไม่ได้ครับดินมันพังไปเนี่ยเห็นไหมบุ้มลงอีกแล้วครับ โอ้ ตักขึ้นกับพังตักขึ้นกับพังครับ รถใหม่ก็ ดีหลายอย่างนะครับผมในเรื่องของ การใช้งานครับ เราไม่ต้องพะวง เรื่องของอะไรนะครับเรื่องของ พะวงในเรื่องของหาเงินสิใช้งวดอย่างเดียวครับคิดอย่างเดียวแค่นั้นครับพี่น้องบ่ได้คิดเรื่องสิไป อ่า เฮ็ดจั่งใด นะครับบ่ได้คิดแต่เรื่องสิซ่อมครับ คิดแต่เรื่องหาเงินใช้งวดอย่างเดียวครับอืม หาเงินใช้งวดอย่างเดียว ซึ่งมันเหมาะมากนะครับกับงานแบบนี้ครับ ถามว่าถ้าออกไป ทำงานชาวบ้านดีไหม งานชาวบ้านนี่ครับมัน ได้เงินดีครับได้เงินดีได้เงินราคาดีครับ แต่ว่าเราจะหางาน ใครที่หางานชาวบ้านทำได้ตลอดปีนี่ผมถือว่าโอเคนะครับดีมาก มีงานขุดสาลอกห้วยลอกหนองเออลอกกันขุดสาจั่งซี้ครับ เป็นงานของชาวบ้านเฮ็ดตลอดนะครับ ถ้าเป็นงานชาวบ้านนะครับงานชาวบ้านนี่คิวดิน คิวดินจะอยู่ที่คิวละประมาณ ยี่สิบห้าถึงสามสิบบาทครับยี่สิบห้าถึงสามสิบบาทนะครับ ไล่เป็นคิวนะครับ แต่ถ้าเป็นงานหลวงแบบนี้นะครับงานงานโครงการของหลวงนะครับ คนขุดนี่ครับ ผู้รับเหมาก็คือเขาไปรับมาแล้วนะครับเราก็มารับต่ออีกทีนึง รับต่ออีกทีนึงครับ เราก็ไปรับต่อบริษัทอีกทีนึงนะครับก็ มันจะเหลือไม่เยอะครับเหลือ เหลือบ่หลายครับพี่น้อง เหลือบ่หลาย สิบกว่าบาทครับ คิวละสิบกว่าบาทนะครับไม่ถึงยี่สิบบาท ถ้าผู้ใดได้ยี่สิบบาทนี่ถือว่า ถือว่า ราคางามครับสำหรับงานเอ่องานโครงการเนี่ยครับงานของหลวงเนี่ยงานหลวงเนี่ยครับ ได้ราคางามครับ เดือนหนึ่งได้ เอ่อ ได้สักหกเจ็ดบ่อครับหกเจ็ดบ่อก็ ถือว่าโอเคครับพี่น้องหกเจ็ดบ่อ หกเจ็ดบ่อเจ็ดแปดบ่อครับก็ ถือว่ามีทุนรองท้องสำหรับใช้งวด สบายๆครับ รถใหม่นี่ก็คือ พี เอ็ม นะครับฟรีนะครับ พี เอ็ม ฟรีนี่ ฟรีทุกอย่างครับ เตรียมเงินถ้าซื้อฟันใส่ครับ ฟันกับ น้ำมันครับพี่น้องฟันกับน้ำมันกับจระบีครับกับค่าคนขับ อย่างอื่นน้ำมันเครื่อง น้ำมันไฮดรอลิก ทุกอย่างครับเป็นของเขาหมดเลยครับเป็นของบริษัทหมดเลยครับ ถึงเวลาเปลี่ยนน้ำมันเครื่องเขาก็มาเลยครับ ถึงเวลาเปลี่ยนไฮดรอลิกเขาก็มาเลยครับ นี่สารวัตรเร่งระดับเก้าครับ โซ่มันลั่นครับมันลั่นตึงเกินไปนะครับเดี๋ยวผมจะบอกให้สารวัตร ปล่อยจระบีออกนะครับข้างละ นิดนึงนะครับเพื่อให้มันหย่อนกว่านี้อีกหน่อยนึงครับ มันตึงเกินไปมันก็ลั่นครับพี่น้องลั่นเวลาไส้เข้าไปครับ ไส้เข้าไป ไส้เข้าไปอัดไปอั้นนะครับมันก็ บ่มีจังหวะให้โตหลายครับมันก็ลั่น เวลามันไป เวลามันหมุนมา ที่ที่ทรายเข้าน่ะสโปเก็ตมันจะข้ามนะครับ พอมัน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 สูงขึ้นนะครับ ไอตัวล้อนำครับล้อนำล้อนำมันจะมีซองล้อนำเข้ามาแล้วมันจะมี มันจะมี สปริงครับ มีสปริงใหญ่ๆครับ ขนาดใหญ่อยู่ในนั้นครับนะ ในในซองนั้นครับ เวลาโซ่มันตึงมันก็จะ สปริงมันก็จะถูก อัดเข้ามาครับ เวลามันไปไกลปุ๊บมันก็ลั่นตึกออกไปนะครับ ลั่นตึกออกไปเสียงที่ได้ยินดังตึกนั่นคือเสียงของ อ่า เสียงของ สปริงครับ สปริงมันมันมันเด้งออกครับ มันดีด ถ้ามายองทรายจั่งซี้นี่แม่นโลดครับ ตักทรายครับ ทำงานกับดินทรายนี่แม่นโลด ลั่นโลดครับ บ่อนี้เป็นบ่อที่หกครับ ตอนนี้วันที่เท่าไหร่แล้ว ก่อนจะสิงถึงสิ้นเดือนอย่างน้อยก็ต้องได้อีกบ่อหนึ่งครับ เราจะได้เจ็ดบ่อครับ ก่อนถึงสิ้นเดือนนี้ครับ ได้อีกบ่อหนึ่งแต่ว่าหาหม่องลงมาทันใดอยู่ครับบ่อต่อไปเนี่ย เพราะว่ามันมันเริ่มหายากแล้วครับที่ที่ลงนะครับ งานมันมีเยอะอยู่แต่ว่ามันลงไม่ได้ครับ แต่ละบ่อก็เจอตั้งซี่แหละครับพี่น้อง เฟ้นเอาจนพอแห้งครับจั่งค่อยได้ อ่า แต่ละบ่อก็มีแต่บ่อยากๆครับ บางคนก็ เข้ามาคอมเมนต์ครับบอกว่า ถ้ามันทำยากก็อย่าทำเลย ก็ จอดดีกว่า ผมก็ว่ามันพอเฮ็ดได้อยู่ครับพี่น้อง มันพอเฮ็ดได้อยู่ มันพอขุดได้อยู่ครับ อย่างนี้เห็นไหม อ่า มันพอขุดได้อยู่ครับ มัน ไม่ถึงกับ ถล่มมากเกินไปนะครับ บางหม่องบางยากมันก็ ยากก็พอคุมเฮ็ดเอาครับ ดีกว่าจอดอยู่ซื่อๆ บ่อหนึ่งก็ได้ หักค่าน้ำมูกน้ำมันออกแล้วมันก็เหลืออยู่พี่น้อง บ่อละหมื่นสองหมื่นอยู่ครับ บ่อหนึ่งนะครับ หักค่าน้ำมันออกนะครับ บ่ได้เฮ็ดยากก็ ก็เบิดน้ำมันหลายครับ ก็เหลือน้อยแหน่ครับ ก็เหลือน้อยแหน่ บ่ได้เฮ็ดง่ายก็ ก็โอเคนะครับก็โอเค หักค่าน้ำมันออกแล้วก็เหลือโอเคอยู่ครับเหลือหลายอยู่ โอเคแปลว่าตกลงเนี่ยพี่น้อง <laughs> เหลือตกลงติ <laughs> เจอหม้องเฮ็ดยากแหน่ก็ธรรมดาครับหม้องใดเฮ็ดง่ายก็ดีไปครับ ดินจะมาตรงนี้เยอะนะเนี่ย ไม่เยอะเท่าไหร่หรอกพอดีแหละ เอาโมนี่ออกมาใส่ตรงนี้ของมันนี่ครับ อ่ะโอเคครับไว้ติดตามคลิปหน้า คลิปนี้สวัสดีครับ